ท่านผู้ชมที่เคารพครับ เจตนารมณ์ รัฐธรรมนูญมีสี่ประการอย่างที่ได้กราบเรียนแล้ว สร้างพลเมืองให้เป็นใหญ่ ทำให้การเมืองใสสะอาดและสมดุล หนุนสังคมที่เป็นธรรมนำชาติสู่สันติสุข ผมใช้เวลาเรื่อง ทำให้การเมืองใสสะอาดและสมดุลค่อนข้างจะมากเพราะว่า เขาพูดกันมาก ในสื่อมวลชน ร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ยังทำให้การเมือง สมดุลอีกประการหนึ่งครับคือสมดุลระหว่างพรรคการเมืองกับกลุ่มการเมือง ผู้ร่างรัฐธรรมนูญเห็นว่า พรรคการเมืองเป็นสถาบันที่สำคัญในระบอบประชาธิปไตยเพราะเชื่อมเจตนารมณ์ของประชาชนกับ สถาบันการเมืองโดยเฉพาะสภาผู้แทนราษฎรและรัฐบาล เพราะฉะนั้นเราต้องการทำให้พรรคการเมืองมีความเข้มแข็ง พรรคการเมืองมีความเป็นประชาธิปไตย ท่านผู้ชมคงทราบดีนะครับว่าในอดีตเนี่ยพรรคการเมืองไทยหลายพรรคทีเดียว ไม่ค่อยเป็นประชาธิปไตยหรอก เป็นพรรคของหัวหน้าพรรคหรือกรรมการบริหารพรรคบางคนเราต้องการที่จะเขียนรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะ ให้พรรคการเมืองเป็นประชาธิปไตยมากขึ้น เขียนไว้รัฐธรรมนูญชัดเจนว่าระบบบริหารพรรคการเมืองภายในพรรคต้องเป็นประชาธิปไตย เวลาพรรคจะส่งผู้สมัครต้องหยั่งเสียงประชาชน ระบบบัญชีรายชื่อที่เสนอให้สส บัญชีรายชื่อเสนอให้ประชาชนเลือกตั้งนั้นต้องเป็นแบบเปิดให้ประชาชนสามารถจัดลำดับได้ แต่เวลาเดียวกันเราก็กลัวว่าพรรคการเมืองยังไม่เป็นประชาธิปไตยเราก็ต้องเปิดโอกาสให้กลุ่มการเมือง กลุ่มการเมืองซึ่ง ก็จะต้องเป็นนิติบุคคลและมีการจดทะเบียนเหมือนกกต.แต่ว่า มันจะง่ายกว่าการตั้งพรรคเพราะตั้งพรรคนี่ไปเขียนกัน ว่าจะต้องมีสมาชิก ห้าพัน คนต้องมีสาขาสี่สาขาทั่วประเทศ วุ่นวายครับ คนที่สตังน้อย เช่น จะมีกลุ่มชาวนาจัดตั้งกลุ่มการเมืองขึ้นมา กลุ่มสวนยางจัดตั้งกลุ่มขึ้นมากลุ่มกรีนพีซจัดตั้งขึ้นมา ก็ทำยาก แต่ต่อไปกลุ่มการเมืองจะทำได้ง่ายกว่าพรรคการเมืองแต่ต้องจดทะเบียนกับกกต.และเป็นนิติบุคคล ต้องมีระบบบัญชี ของพรรคเหมือนกันรับบริจาคก็คุมโดยกฎหมายเหมือนกัน ไม่ใช่กลุ่มที่พูดกันว่า หมายถึงกลุ่มประท้วงอะไรอย่างนั้นไม่ใช่นะครับ ที่เปิดโอกาสอย่างนี้ก็เพื่อจะต้องให้การเมืองมีพื้นที่มากขึ้นสำหรับคนตัวเล็กตัวน้อย พรรคการเมืองนี่เขาจะมีนโยบายกว้างหมดทุกเรื่อง แต่กลุ่มการเมืองอาจจะเน้นเฉพาะเรื่องสิ่งแวดล้อมเช่นกรีนกลุ่มกรีน กลุ่มการเมืองบางกลุ่มอาจจะเน้นในการปกป้องผลประโยชน์ของชาวนา กลุ่มการเมืองบางกลุ่มอาจจะเน้นผลประโยชน์ในการปกป้องท้องถิ่น เขาจะได้ตั้งเป็นกลุ่มการเมืองได้ แต่ต้องจดทะเบียนกับกกต.การจดจะง่ายกว่าพรรคการเมืองและเป็นนิติบุคคล นี่ก็เรียกว่าสร้างสมดุลระหว่างพรรคการเมืองกับกลุ่มการเมือง เรายังสร้างสมดุลระหว่างพรรคการเมืองกับสสครับ ศาสตราจารย์ดรอมรจันทรสมบูรณ์พูดชัดว่าการบังคับให้สสต้องสังกัดพรรคแล้วสสต้องออกจากการเป็นสสถ้าฝ่าฝืนมติพรรคและพรรคขับเนี่ยมันทำให้ความเป็นผู้แทนราษฎรหมดความเป็นอิสระ และมันทำให้เกิดวิกฤตหลายครั้ง คงจำได้นะฮะเรื่องกฎหมายนิรโทษกรรมเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าไม่มีหลักที่ว่าพรรคการเมืองขับสสออกจากพรรคที่ไม่ทำตามมติพรรคและพ้นจากการเป็นสสนี่ผมเชื่อว่าสสกทมหลายคนเลยของพรรครัฐบาลวันนั้นนะเขาจะไม่ลงมติให้ เพราะฉะนั้นรัฐธรรมนูญฉบับนี้ที่กำลังร่างเนี่ยก็บอกว่าต่อไปสสต้องสังกัดพรรคหรือกลุ่มการเมือง แต่ว่าสสต้องทำตามมโนธรรมของตัวตามที่ตัวหาเสียงไว้ ไม่ทำตามมติพรรคก็ได้พรรคขับออกจากพรรคได้ครับแต่ไม่พ้นจากการเป็นสสแต่ในขณะเดียวกันเราก็กลัวว่าจะมีการเล่ขายตัวเราก็บอกว่าถ้าคุณลาออกจากพรรคนะเพื่อเปลี่ยนพรรคนะคุณพ้นจากการเป็นสสนี่คือการสร้างสมดุลระหว่างอิสระของสสกับความเข้มแข็งของพรรคถ้าพรรคเข้มแข็งนั้นเป็นพรรคที่เป็นประชาธิปไตยกฎเกณฑ์พันอย่างนี้ไม่ต้องมีก็ได้ครับเพราะว่าเขาคุมกันเองได้อย่างในอังกฤษในอเมริกาในยุโรปเนี่ยไม่ต้องบอกหรอกครับว่าถ้าขัดมติพรรคและพรรคขับออกพ้นจากการเป็นสสเพราะท้ายที่สุดพอพรรคไม่ส่งลงคนนั้นก็ไม่ได้รับเลือกตั้งแต่ของเราเนี่ยต้องมีครับท่านผู้ชมครับนอกจากนั้นเราเขียนเรื่องความสมดุลในสภาผู้แทนราษฎรเรากำหนดไว้เลยว่าเมื่อประธานสภาผู้แทนราษฎรเป็นผู้มาจากพรรคการเมืองเสียงข้างมากเบอร์หนึ่งรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่งต้องมาจากพรรคฝ่ายค้าน เพื่อที่จะให้ไม่ใช่ว่า สภาผู้แทนราษฎรสำนักงานเลขาธิการหรือการทำหน้าที่ประธานเนี่ยไม่มีผู้ค้านกัน เขียนไว้ในรัฐธรรมนูญอีกครับกรรมาธิการชุดตรวจสอบสำคัญในในสภาผู้แทนเนี่ยต้องเป็นฝ่ายค้าน เช่นกรรมาธิการตรวจสอบทุจริต ทั้งหมดนี้เป็นเพียงตัวอย่างนะครับท่านผู้ชมครับของการพยายามสร้างการเมืองให้ใสสะอาดและสมดุล แต่ว่าที่ผมอยากกราบเรียนท่านผู้ชมเป็นประการสุดท้ายก็คือว่า รัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นรัฐธรรมนูญฉบับพิเศษ ที่มีภาคสี่ว่าด้วยการปฏิรูปเพื่อลดความเหลื่อมล้ำและสร้างความเป็นธรรมในสังคม และการสร้างความปรองดอง ภาคสี่นี้ ผมท้าให้ท่านผู้ชมไปเปิดรัฐธรรมนูญของหนึ่งร้อยเก้าสิบสามรัฐที่เป็นสมาชิกสหประชาชาตินะครับ ท่านผู้ชมจะพบว่าไม่มีแล้วครับประเทศไทยจะมีประเทศเดียว ถามว่าทำไมเรามีประเทศเดียวเพราะ บ้านเมืองเราต้องการการปฏิรูป เพราะฉะนั้นภาคสี่ การปฏิรูปเพื่อลดความเหลื่อมล้ำและสร้างความเป็นธรรมในสังคมและการสร้างความปรองดอง การสร้างความปรองดองเป็นการเหลียวหลังไปแก้ปัญหาในอดีตให้เกิดความปรองดองขึ้น การปฏิรูปคือการแลหน้าไปสำหรับลูกหลานสิบแปดเรื่อง จึงต้องเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญ มันมีงานที่ต้องทำเยอะครับท่านผู้ชมครับ อดีตรัฐบาลเคยตั้งกรรมการชุดคุณอานันท์ขึ้นมา ทำงานหนึ่งปีได้หนังสือมาหนึ่งเล่มแล้วรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งไม่เอาไปทำตั้งอาจารย์ประเวศวสีขึ้นมามีหนังสือเป็นปึกขึ้นหิ้ง รัฐบาลจากการเลือกตั้งไม่ทำท่านผู้ชมต้องการจะให้เป็นแบบนั้นอีกไหมครับ เสียเงินไปหลายร้อยล้านบาทได้ข้อเสนอดีๆมาแต่คนที่มาจากการเลือกตั้งเขาไม่ทำเพราะฉะนั้นรัฐธรรมนูญฉบับปฏิรูปนี้จึงต้องเขียนเรื่องปฏิรูปเอาไว้ในรัฐธรรมนูญ บังคับให้ต้องทำเมื่อบังคับให้ต้องทำแล้วถามว่านักการเมืองจากการเลือกตั้งจะทำไหมคำตอบก็คือว่าประสบการณ์ในอดีตก็คือเขาเอารายงานเหล่านั้นขึ้นหิ้ง เมื่อเป็นอย่างนี้ก็ต้องตั้งสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศขึ้นมา ตั้งคณะกรรมการยุทธศาสตร์ การปฏิรูปแห่งชาติขึ้นมา เพราะรู้ว่าพรรคการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งจะไม่ทำ สภาขับเคลื่อนเพื่อการ ปฏิรูปประเทศและคณะกรรมการยุทธศาสตร์เพื่อการปฏิรูปแห่งชาติ จะได้เป็นคนทำ แต่ก็รู้ว่า คณะกรรมการและสภานี้จะไปบริหารราชการแผ่นดินไม่ได้นะครับ ทำแต่เรื่องการปฏิรูป แล้วห้าปีต้องสิ้นไป จะปฏิรูปกันตลอดชาติไม่ได้ก็จะแบ่งหน้าที่กันทำครับ รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งหลังรัฐธรรมนูญใช้ก็จะบริหารบ้านเมืองไปไม่มีใครว่า ทำตามนโยบายไป ส่วนสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศและคณะกรรมการยุทธศาสตร์ การปฏิรูปแห่งชาติ ก็จะทำให้การปฏิรูปที่เสียเงินเสียทองกันมาตั้งแต่ครั้ง ชุดอาจารย์ประเวศวสีคุณอานันท์ปันยารชุนเกิดผลขึ้นได้จริง ห้าปีสิ้นผลครับ ภาคนี้ไม่ต้องแก้ไม่ต้องเลิก เว้นแต่รัฐสภาคณะรัฐมนตรีหรือประชาชน ห้าหมื่น คนเห็นว่าการปฏิรูปยังไม่จบ ก็เสนอให้ไปลงประชามติ ผลสุดท้ายท่านผู้ชมทุกคนแหละครับจะเป็นคนตัดสินว่า สภาขับเคลื่อนทำหน้าที่ดีไหมคณะกรรมการยุทธศาสตร์ทำหน้าที่ดีไหมการปฏิรูปเสร็จหรือยัง ถ้ายังไม่เสร็จก็ขยายต่อได้อีกห้าปีรวมไม่เกินสิบปีต้องจบ ทั้งหมดนี้ครับคือสิ่งที่อยู่ในรัฐธรรมนูญกับที่กำลังร่าง สร้างพลเมืองให้เป็นใหญ่การเมืองใสสะอาดและสมดุลหนุนสังคมที่เป็นธรรม นำชาติสู่สันติสุขครับขอบพระคุณครับ